โอ้ยบอกหนูน้อยหมวกแดงสิไปไกลๆนะ
ไปไกลๆนะ
ระวังนะ
ระวังนะ
เดี๋ยวพี่พร้อมจะปกป้องเอง
เดี๋ยวเราปกป้องเอง
ตะโกนเสียงดังเลยหนูน้อยหมวกแดงก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วยก็วิ่งหนีไปรอบบ้านวิ่ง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 ด้วยความหวาดกลัวคำรามเป็นเสียงเหมือนพี่พร้อมขู่เลยทำยังไงนะ วิ่งไล่จับหนูน้อยว้ายจะถึงหนูน้อยหมวกแดงแล้วว้าย
ผมช่วยค่ะ
พร้อมช่วยใช่ไหมพร้อมต้องบอกหนูน้อยหมวกแดงว่าอะไร
ไปไกลๆนะหมาป่ามาแล้วผมจะปกป้องเอง
คุณยายก็เลยพานายพรานมาช่วยพอดีเลยเพราะเหมือนนายพรานในเรื่องนี้เลยไหมยิงปืนไล่หมาป่าไปเลยปังปังปังหมาป่าก็ตกใจแล้วก็วิ่ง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 ออกไปเลยปลอดภัยไหม
ปลอดภัย
แล้วถ้าหมาป่าวิ่งกลับมาอีกอะว้ายพร้อมช่วยได้พร้อมช่วยทันไหมเนี่ยสรุปเรื่องนี้ คุณยายกับหนูน้อยหมวกแดงโดนกินไหมลูก
อืม
คนนี้เขาคือนายพรานใช่ไหมหนูน้อยหมวกแดงก็โผกอดคุณยายด้วยความดีใจเลยโผกอดคือกอดแน่นๆพี่พร้อมกอดแน่นๆทำไง
เอ้า
ทำไมไม่กอดป๊าป๊า
คนเล่าทำไม
เนี่ยมากอดตรงนี้มากอดนี่นี่ถ้าหนูน้อยหมวกแดงเชื่อฟังคุณแม่แต่แรกเพราะคุณแม่บอกว่าให้ทะเลถลายได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ให้รีบไปรีบกลับใช่ไหมครับแปลว่าพี่พร้อมต้องเชื่อหมามีไหมครับ
เชื่อ
เวลาหมามีบอกอะไรป๊าป๊าบอกอะไรพร้อมเชื่อไหมครับ
เชื่อ
จริงเปล่าไหนลองดูไหมเชื่อป๊าป๊าไหม
เชื่อ
ป๊าป๊าบอกนั่งลง ยืนขึ้น ชูมือเฮ้ยนั่งทำไมยืนขึ้น ชูมือ ยกขา